ไกอาเพื่อสุขภาพ
โรคฝีบนผิวหนังเกิดจากอะไรแล้วมีวิธีการดูแลรักษายังไงได้บ้าง เรามาฟังกันค่ะ การเกิดฝีหรือตุ่มหนองที่มีการติดเชื้อพบได้บ่อยในหลายอวัยวะ บางคนอาจคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆ ปล่อยไว้เดี๋ยวก็หายเอง ฝีที่ไม่ได้รักษาอาจทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ ฝีเป็นโพรงหนองที่เกิดขึ้นในทุกที่ของร่างกาย ทั้งบนผิวหนังในปากหรืออวัยวะภายใน เมื่อร่างกายเกิดการติดเชื้อ เซลล์เม็ดเลือดขาวก็จะเดินทางไปยังบริเวณดังกล่าว เพื่อต่อสู้กับเชื้อโรค จนเกิดการสะสมของเม็ดเลือดขาวขึ้นภายในเนื้อเยื่อที่ได้รับความเสียหาย ทำให้เกิดการอักเสบ และเกิดเป็นก้อนขึ้น เมื่อก้อนนั้นมีหนอง ซึ่งเกิดจากเซลล์เม็ดเลือดขาวและเนื้อเยื่อ เชื้อโรคที่ยังมีชีวิตอยู่และตายแล้วรวมทั้งของเหลวจะกลายเป็นฝี ฝีบนผิวหนัง เป็นชนิดที่พบบ่อยที่สุดที่จะเกิดขึ้นใต้ผิวหนังก็สามารถรักษาได้ง่าย ๆนะคะ อาการโรคฝีบนผิวหนังจะปรากฏเป็นตุ่มหนอง ผิวหนังรอบฝีแดงบวม และทำให้เกิดอาการปวดหรือมีไข้หนาวสั่น วิธีการป้องกันการเกิดฝีควรปฏิบัติตัวดังนี้ค่ะ รักษาผิวให้แห้งอยู่เสมอ ล้างมือบ่อยๆ อย่าใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับคนอื่น การรักษาฝี ฝีบนผิวหนังขนาดเล็กอาจหายได้เอง เมื่ออยู่ในบ้านผู้ป่วยอาจจะประคบน้ำอุ่นบนฝี เพื่อกระตุ้นให้ฝีระบายออกเองตามธรรมชาติ แต่ไม่ควรบีบหนองออกจากฝี เพราะจะทำให้แบคทีเรียแพร่กระจายไปยังบริเวณอื่นได้ สมุนไพรใกล้ตัวที่ลดอาการเกิดฝีผิวหนังได้แก่ หนึ่ง ยอดใบตาลอ่อน ให้ดูใบที่ยังเป็นสีขาวๆนะคะ สอง ปูนกินหมาก สีขาวหรือสีแดงก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ วิธีทำคือใช้ยอดอ่อนๆของตาลมาตำให้ละเอียดผสมกับปูนกินหมาก แล้วปลูกไว้ที่หัวฝีสรรพคุณของยาตำรับนี้คือใช้กัดหัวฝี ขับน้ำเลือดน้ำหนองออกมาโดยไม่ต้องบีบเค้น ถ้าเป็นฝีหัวหนองแล้วจะเห็นภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หมายเหตุ ถ้าไม่มียอดตาลสามารถใช้ยอดสับปะรดแทนได้นะคะ หรือใช้ยอดมะพร้าวแทนก็ได้ เพราะสรรพคุณเสมอกัน แต่ยอดมะพร้าวตัวยาจะอ่อนกว่ายาสับปะรดและยอดตาลนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนใช้สมุนไพรควรศึกษาวิธีและปริมาณการใช้ด้วยนะคะ จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย และไม่ควรใช้สมุนไพรติดต่อกันนานเกินไปนะคะ ถ้าอาการดีขึ้นเราก็ควรหยุดเกิดใช้ติดต่อกันเกิน สามถึงห้า วันอาการยังไม่ดีขึ้น เราควรปรึกษาแพทย์แผนไทยกันนะคะ
ไกอาเพื่อสุขภาพ